สวัสดีครับผม มื้อนี้บ่าวหน่อย พารวยเดินทางมา สร้างครับ สร้างเก่าสร้างโบราณ ตั้งแต่ สมัยปู่ทองมา ปู่ชีปะขาวดอนปู่ตานะครับ มันเป็นสร้างโบราณ คนในหมู่บ้านในแถวนี้เขตนี้ เพิ่นก็ใช้สร้างตัวนี้แหละครับ ดื่มกินสมัยโบราณนะครับ ผมจะถ่ายทำให้เบิ่ง ตอนนี้ รู้สึกว่าหิน จะถล่มลงไปครับ แตกหักลงไปเฮ็ดให้ บ่อเพิ่น บ่อน้ำเพิ่นตัน นี่ครับผมถ่ายทำบรรยากาศ อันนี้หอ หอเก่าเพิ่นครับ หอดอนปู่ตา ปู่ชีปะขาวครับ ครับ ให้เบิ่งครับ บรรยากาศ สร้างเก่าสร้างโบราณอยู่ในวัด ในบ้าน หนองบัวบานครับ เพิ่นจะเฮ็ดรูป ปู่พญานาคราช รอบบริเวณปากสร้างครับ สันนิษฐานว่า สร้างตัวนี้ สร้างสร้างตัวนี้มีมาตั้งแต่ หลาย ชั่วอายุคน ตั้งแต่ไอ้ ปู่ย่าตายายครับ นี่ครับ พามาเบิ่งดอนดอนปู่ตาดอนเก่าเพิ่น อืม ก่อนที่เพิ่นจะไปอยู่ย้ายไปอยู่ ตรงไอ้ที่ใหม่ของเพิ่นน่ะดอนปู่ตาปัจจุบันครับ อันนี้คือดอนเก่าเพิ่น อืม ดอนปู่ตาเพิ่นว่า อืม ก่อนเพิ่นสิมีหออยู่นี่ มีหอ จะเป็นต้นต้นไม้มีโพนอยู่นี่ครับ สมัยก่อนเพิ่นตั้งหอปู่ดอนปู่ตาอยู่ตรงนี้ครับ บริเวณนี้ สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาลูกมากราบไหว้บูชา ภูมิ วัดภูมิว่าภูมิที่สถานที่ดอนปู่ตา ปู่ทองมาปู่ชีปะขาว ขอให้เปิดโชคเปิดลาภให้ พี่น้องปองปาย เอฟ ซี ทุกท่านด้วยครับสาธุ ครับผมพามาเบิ่งบรรยากาศ บริเวณดอนปู่ตาครับ ลูก มาถ่ายขอถ่ายทำ คลิปวิดีโอ เพื่อให้พี่น้องป้องปาย เอฟ ซี ได้รับรู้รับทราบว่า อดีตเขา อดีตในโบราณโบราณ ดอนปู่ตาเพิ่นอยู่ตรงนี้ครับ จะมีศาลเก่า ปู่ตา ปู่ทองมา ปู่ชีปะขาว เพิ่นเป็นคู่เดียวกันครับ ตามประวัตินี่ครับ อันนี้หอ หอเก่าอยู่ในวัดครับ มาถ่ายทำให้เบิ่งภูมิวัดภูมิวาเพิ่น อันนี้โบสถ์ โบสถ์โบราณเพิ่น โบสถ์ที่ว่าสร้างเหรียญ เหรียญปีห้าเก้าครับ ฉลองอุโบสถที่ว่าเหรียญปีห้าเก้าฉลองอุโบสถที่มีลำแสงสีเขียวครับ พุ่งขึ้นกลางโบสถ์นะครับ ตรงนี้เป็นเมืองโบราณเลยครับ เมืองโบราณโบสถ์เก่าโบสถ์โบราณทางช่องไอ้ผ้าน่วยช่องหน่อยพารวย เอาหน่อยพารวยก็ได้เดินทางมาถ่ายทำสถานที่ตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าครับ โบสถ์เพิ่นที่มีลำแสงสีเขียวพุ่งขึ้นปลายยอดอุโบสถครับนี่แหละครับ สวยงามครับโบสถ์เก่าโบสถ์ที่เพิ่นฉลองอุโบสถแล้ว ตอนปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าโบสถ์สร้างอยู่ผู้ใหญ่บ้านสองสามคนจึงสร้างแล้วครับ จนปู่ตาปู่ทองมาปู่ชีปะขาวเพิ่นได้เข้าเทียมพระจำให้ชาวบ้านชาวช่องคนศรัทธาถูกสิบหกงวดนะครับ นี่แหละผมมาถ่ายทำให้ให้รับรู้รับทราบครับ ผู้ใดจะแวะเข้ามาเยี่ยมชมก็มาได้เด้อครับ บ้านหนองบัวบานบ้านหนองบัวบานเด้อครับก็อยู่ในหมู่บ้านในถ้ามาดอนปู่ตาก็จะเห็นถามชาวบ้านเบิ่งครับ ว่าไอ้วัดสร้างเก่าสร้างโบราณอยู่ไสครับ ทางบ่าวหน่อยพารวยก็ขอจบคลิปเรื่อง สร้างโบราณไว้แค่นี้นะครับสร้างเก่าสถานที่ ของ ปู่ทองมาปู่ชีปะขาวดอนปู่ตานะครับ ขอจบคลิปไว้แค่นี้ขอ กำลังใจแรงใจ พี่น้องป้องปาย เอฟ ซี ทุกท่าน กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อติดตาม คลิปต่อไปที่บ่าวหน่อยพารวยจะนำพา ไปหาข้อมูลเดินทางไปหาข้อมูล หาช็อตเด็ดๆให้ พี่น้องป้องปาย เอฟ ซี ทุกท่านได้รับรู้รับทราบ มื้อนี้บ่าวหน่อย พารวยก็ขอจบคลิปการถ่ายทำบ่อสร้างโบราณ ไว้ณ ตอนนี้เด้อนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัย สมหวังตลอดกาลมีโชคมีลาภถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ๆรางวัลที่หนึ่งเด้อครับสาธุสาธุสาธุ